Hit me with lightning.
สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับรายการ ที จี อาร์ Gamer ที วี นะคะวันนี้ก็จะมาเล่นเกม The Sims สี่ ภาค demo กันอีกแล้ว วันนี้เรามาแต่งตัวอะไรกันดี เอ่อ แต่งตัวผู้ชายอ่ะ เรามาเริ่มกันเลยครับ อืม เรามาเริ่มกันเลยเอาเจาะเออใครอ่ะอือใครอ่ะอือสุ่มต่อ สุ่ม นี่คนนี้ เรามาอย่างแรก บับบับ เป็นโครงแบบคอ นี่คนคนไม่มี ดูทำหน้าดูเขาทำหน้าครับอือหือจมูกแหลมจมูกบานมาก โอ้โหหูปั๊บ ปึ๊บนี่ ทางแรกผมของเขาก็น่าจะผมนี้ แล้วผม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  ผมผมผม ผมไหนดีอ่ะ ผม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  ผมโอ้โห ผมผมไหนดีเนาะ ผมนี้ไม่ดีอ่ะผมเออเอาผมนี้เออเอาเอาสีดำดำ อ๋อน้ำตาลน้ำตาลอ่ะเป็นคน ไม่มีหนวดนะครับเสื้อของเขาก็อาจจะเป็นเสื้อ ไหนดีเนาะ เสื้ออยู่บ้านเสื้ออยู่บ้าน นี่เกงเขาจะเป็นเกง ไหนดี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  กางเกงนี้ เป็นสีนี้นะคะ อ่า สวยมากเลยอ่ะ ง้อ เออเฮือ นี่โอ้ของ โอ้อ้วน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  มีคนมีน้ำมีเนื้อสักนิดนึงแล้วเรามาดูเนคไทเอ้ยไม่จะออกได้เสื้อทางการ ใช้ผมคุณก็ไม่ได้แล้ว บอกว่าให้ใช้ผมไหนนะ ผมไหนนะผมไหนนะผมไหนนะ ให้ก็อันนี้เอาผมเอ้ยไม่อันนี้เอาผมผมนี่ ชุดทางการเขาอาจจะเอ่อ นี่กางเกงอาจจะ เออเฮ้อหล่อ หล่อซะเหลือเกิน เอ่อ สีนี้นี่ ชุดอะไรอีกดี ชุดชุดออกกำลังกายนะครับโอ้ยผู้ชอบผมนั่นแหละ ผมเขาอาจจะเป็นผม ผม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 นี้อืม เสื้อออกกำลังกายก็ต้องเป็นเสื้อนี้ กางเกงนี้ รองเท้านี้อ๋อชุดนอน ชุดนอนขาดไม่ได้เลย นี่ ตลก เอาชุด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 ไหนดี ชุดชุดชุดนี้ กางเกงนี้จะเป็นกางเกงสีสีสี สีแดงสีกระต่าย สีชมพู ผมอีกแกโอ้โหชอบเบื่อตรงผมเนี่ยแหละครับ ชุดผมแน่นอนอืมนั่นแหละชุดออกนอกบ้าน ชุดออกนอกบ้านบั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 น บันบันบัน เออ เป็นสีนี้เออ หล่อนะ อันไหนดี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  อันนี้นะครับ เรามาดู
เข้ามานี่หน่อยมันดันตู้เข้าในหน่อยดิ
เอาอันนี้นะครับเอา ไม่ดิ แล้วท่าเดินของเขา เออนี่นี่สะบัดตูดด้วยนะคะโอ้โหทำหน้า เออเออ ดูเขาเดินดิ เอาอันนี้ เป็นอันนี้เลยเอ่อกดฟิต ชอบฟิตจะทำไม่ได้รักกีฬา เฮ้อ หนังหนังสือเอออันนี้ อันนี้อะไรอ่ะ ดีก็ได้อ่ะ ชื่อเขาได้อาจจะชื่อว่า Yo Hello อ่าอันนี้ชื่อ ชื่อดีนะ Sky Sky นะครับอืม ก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีกันด้วยครับ เฮ้ย ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีกันด้วยนะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับลาก่อนนะครับ